วันนี้นะครับก็ยังไม่หลุดนะครับนะก็ยังมีแนวรับอยู่ที่ 27,250 นะครับนะที่ลงมา test แล้วก็รับไปอยู่นะตอนนี้ก็รับไปอยู่ 2 แท่งนะมี engulfing ถึง2อันนะครับ engulfing ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นแท่งมีแรงซื้อก็คือเป็นแท่งกลับตัวนะครับเนาะคนตอนนี้มา test เหมือนทำ double เล็กน้อยนะครับเนาะก็อาจจะขึ้นมาทดสอบที่แนว 28,000 ตรงนี้นะครับเนาะถ้ายืนเหนือ 28,000 ไม่ได้ก็เตรียมลงต่อนะครับในส่วนของ BTC เนาะ ก็วันนี้อาจจะเป็นวันชี้ชะตานะในส่วนของ Bitcoin นะครับนะว่าจะลงไปสักเท่าไหร่นะครับนะตอนนี้เรียกได้ว่าหลุดในส่วนของ double top ลงมาแล้ว แต่ลงมารับได้นะ ตรงนี้ก็สามารถมองเป็น double bottom ได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะในส่วนของ BTC เนาะก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะกลับตัวได้หรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็มาหลุดเส้น EMA 50 ใน time frame day มาแล้วด้วยนะฮะก็หวังว่าวันนี้จะกลับขึ้นมาปิดเขียว ต้องมาปิดเขียวแล้วยืนเหนือเส้น EMA 25 นะครับนะหรือ อาจจะปิดขึ้นมาให้เท่ากับแท่งเดิมนะครับนะแท่งเดิมก็คือแท่งตรงนี้นะครับ แท่งสีแดงตรงนี้ก่อนหน้านี้นะครับนะขอให้มันปิดเขียวได้นะครับเนาะปิดเขียวขึ้นมาก็อาจจะเป็น ลักษณะของแท่งเทียนกลับตัวตรงนี้ด้วยก็สามารถเป็นได้นะครับนะในส่วนของ BTC ก็ยังแอบลุ้นอยู่นะตอนนี้ถ้าวันนี้นะครับตัวเลขออกมาดีเป็นผลดีต่อตลาดคริปโตนะครับนะก็คือต้องให้ต่ำกว่าที่คาดการณ์นะครับนะก็วันนี้เรามาดูในส่วนของนี่ Core CPI นะครับในส่วนของวันนี้นะครับก็ช่วงเวลาประมาณ1ทุ่ม1ทุ่มครึ่งนะประมาณนี้ครับตรงนี้เนาะ วันนี้จะมีการประกาศตัวเลข CPI นะครับก็ต้องมาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับนะอย่างดัชนีเรามาดูตัว Core CPI ก่อนตรงนี้นะครับ ครั้งก่อน 0.5 นะครับ ครั้งนี้คาดการณ์ไว้ว่า 0.4 ต้องให้ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับ ถ้าต่ำกว่าคาดการณ์ยังมีโอกาสที่ตลาดคริปโตจะกลับตัวนะครับนะ แต่ถ้าสูงกว่าคาดการณ์อาจจะไปเข้าทางในส่วนของดอลลาร์นะครับนะ ซึ่งตอนนี้ดอลลาร์ก็ตั้งแค่ละเช่นกันนะครับนะ ก็ต้องลุ้นดูอีกทีนะครับเนาะ ก็แต่ส่วนใหญ่ตัวเลขก็ต้องน่าจะต้องลดลงครับ เพราะว่าครั้งก่อนนี้เฟดได้ขึ้นดอกเบี้ยไปเนาะ ก็ทำให้ เงินเฟ้อก็ต้องเงินเฟ้อ ยังไม่ลดเฟดก็ต้องเพิ่มดอกเบี้ยพอเพิ่มดอกเบี้ยเพื่อไม่ให้เงินเฟ้อมากไปกว่านั้นนะครับเนาะก็ทำให้ Core CPI ก็ต้องคาดการณ์ที่จะลดลง แต่เราต้องมาดูว่าจะลดลงได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องมารอลุ้นตอนช่วง1ทุ่มครึ่งนะฮะ แผนวันนี้คือนะครับนะตอนนี้เรามาแนวรับอยู่ที่โซน 27,000แล้วกัน นะ27,000โซนนี้ 27,000แล้วก็ แนวไส้เดิมแล้วกันนะ ไส้เดิมตัวนี้อยู่ที่ 27,000นะครับนะแล้วก็ตรงนี้จะอยู่ที่ 27,200 เอาแนวนี้แล้วกัน27,000ถึง 27,200 ที่เดิมเผื่อมันมีกระชากลงถ้าไม่หลุดตรงนี้ก็สามารถ rebound กลับตัวขึ้นได้นะครับนะส่วนหากหลุด 27,000 ก็อาจจะ follow ตามก็ได้นะโซน 27,000นะเพราะว่าตรงนี้จะเป็นปลายไส้ของโซน 27,000 ถ้าหลุดแล้วก็มีโอกาสที่จะลงมาข้างล่างนะครับ ลงมาประมาณที่ 26,000 26,200นะครับนะประมาณนี้เนาะเกือบพันจุดแล้วกันนะถ้าตัวเลขออกมาไปเป็นผลเสียต่อตลาดคริปโตนะก็อาจจะแนวโน้มลงประมาณพันจุดแล้วกันเนาะก็ อาจจะหลุดที่ 27,000 ลงมา 26,200 ประมาณนี้นะครับนะในส่วน BTC เนาะตอนนี้ก็ลุ้นอยู่ ลุ้นอยู่ให้โซน 27,000เนี่ยเป็นแนวรับที่สามารถรับอยู่แล้วกันนะแล้วก็กลับตัวได้นะครับนะโอเค 4 ชั่วโมงก็มีสัญญาณ rebound เล็กน้อยนะครับนะแต่ว่าตรงเนี้ย ก้อนนี้ของ EMA แล้วก็บวกกับแนว retest เนี่ยถ้าไม่ผ่านก็อาจจะเป็นจุด short นะครับเนาะในส่วน BTC จุด short มี 2 แนวนะครับ ถ้าสาย follow อาจจะรอหลุด 27,000แล้วก็ follow ตาม ส่วนแนว retest อาจจะขึ้นมาโซนไม่ผ่าน 28,000แล้วกันเนาะ ไม่ผ่านโซน 28,000ถึง 28,300 400เนี่ยประมาณนี้ ไม่ผ่านก็เป็นแนว retest ที่น่าสนใจในการจุดพิจารณา short นะฮะโอเค BTC ก็ประมาณนี้ ส่วน Ethereum วันนี้เช่นกันนะครับ ก็หยุดปิดตัวต่ำกว่าเส้น EMA 50 แล้วนะ ตอนนี้ใน time frame day นะฮะตอนนี้ก็ทำการ rebound retest เหมือนกันนะถ้าตรงนี้แนวนี้เอาอยู่นะครับนะ ก็จะเป็น triple เลยนะครับนะ triple แล้วก็ถ้าหาก triple bottom bottom นะครับนะสามารถรับอยู่จะมีการ rebound ที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องมา retest ที่ high เดิมนะครับนะโซน 2,150 ประมาณนี้นะครับถ้าไม่ผ่านก็จะเป็นลักษณะ sideway ออกข้างไปก่อนทำฐานแล้วค่อยทะลุไปก็ได้นะครับในส่วนของ Ethereum ก็แนวนี้แล้วกัน แนวรับตอนนี้สาย short อาจจะรอที่1,800แล้วนะ รอหลุด1,800อาจจะพิจารณา follow short ก็ได้ ส่วนแนว retest เราจะให้อยู่ที่โซน1,900แล้วกันนะครับเนาะกลับมายืน1,900ไม่ได้ก็เตรียมลงต่อนะในส่วน Ethereum นะครับตอนนี้โอเคสำหรับวันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันช่วงนี้ผมจะทำคลิปไว้นะครับนะส่วนใหญ่ก็พูดคุยในกลุ่มนะครับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็หน้าโปรไฟล์ฟรีนะครับนะอัปเดต BTC ทุกวันนะฮะแล้วก็มีกลุ่ม VIP ด้วยแล้วก็อาจจะมี partner ตอนนี้เป็น partner ทาง Bybit Exchange แล้วก็ Bitget Exchange นะครับจะได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียม 30%ใน Bybit แล้วก็ Bitget 40%นะครับแล้วก็มีโบนัสเทรดให้อีก50 USDT นะครับส่วน Bitget ฝากเข้าไปเทรด100 USDT ลุ้นรับอีก100 USDT นะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ